ห้องก็เศร้าดิ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้าขึ้นหมองไหนดาวคือบ่เห็นเห็น บวช
ก็เขาทันได้ให้
เพราะมันต้องมีกลุ่มดาวขึ้นเลย สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะกลับมาแล้วจ้า สวัสดีหนึ่งคนนะคะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สิบคนนะคะ กลับมาแล้วจ้า สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีจ้าเจซีสวัสดีนะคะ ไปไหนคะกำลังสิไปนั่นส่งปลาให้เพิ่นจ้า พี่ปุ้ยเสียงพี่เสียงเย็น สวัสดีสวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนเลยสวัสดีโอ้ยคิดฮอดให้พ่อสามคนตาเล่นได้ แชร์แล้วจ้าขอบคุณมากนะคะสวัสดี หนึ่งร้อยกว่าท่านนะคะที่ติดตามนะคะแรกเจอกันสั้นเรากับสวัสดีกรานนะคะสวัสดี เพื่อนเนี่ย ที่รถปะล่ะ
ไปไหม
อืมไปเมนข้างหลังเนี่ยหนู
ใส่
ท่านต้องปลอดภัยไปก่อนสวัสดีหนึ่งร้อยสิบเจ็ดคนสวัสดีค่ะสวัสดีโลตัสเอมี่สวัสดี สวัสดีสุภูสุคนนะจ้ามาแรงมาแรงกับซ่านเรามืออื่นกับไปอันนั้น ของอัน เราหยองนะคะหมอลำ หมอลำมาแล้วจ้ามาแล้วจ้า เอ้ามันกดดาวได้ไปนี่ คนงามไปใส่คนงามไปส่งปลาจ้า ส่งปลาเด็ดเดียวสวัสดีพี่เกษมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แชร์แล้วแชร์แล้วไปใส่เมียไปส่งปลาจ้า สวัสดีภาษาอังกฤษเลยนะคะสวัสดี บ้าเมีย โอ้อิสุไม่อยู่พี่ หนึ่งร้อยสี่สิบท่านนะคะสวัสดีเลยนะคะ รักษาสุขภาพไปเด้อจ้า โอ้โอ้ โอ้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 ละนอ ผู้แชร์ ขอบคุณมากนะคะปริญญาแสนดีนะคะแชร์ให้แล้ว ฝากแชร์ฝาก เป็นผู้สนับสนุนนะคะฝากสนับสนุนฝากอะไรด้วยดาวขึ้นหรือยังไม่เห็นดีดาวขึ้นเลย อันนี้อะไรทางผิดอะไรทางอย่างนี้สู นี่ไง เขาถูกหวยกับลูกชาย บ้านนกซุ่มไหลอ๋อ จ้า สั้นดีแท้อันถนนมันตกหลุมมันก็สิสั่นตัวเนาะ สั้นก็อดเอาเด้อ หนึ่งร้อยหกสิบท่านนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ขี่ได้ไปมันสั่นเอาถนนก็เฮ็ดใหม่เนาะ ขี่ได้น้ำบ่ แมลงเด้อแมลงอยู่ซ่านเล่าเด้อแมลงเด้อ พอกับซุปแด้ รับรองความห้า คุณเข้าไปคุณบน นั่งเอาด่างเข้าบ้างสั่นละ ตั้งสองอุ้ย เรียบด ตื่นแล้วนี่ตี
เออ เขาขี่รถนี่เนาะกำลังออกเพลินๆเนาะตึงเนาะ
หายไปใส่มา อันโทรศัพท์ห้างจ้า โอ้โอ้ ว่าเลยตัวสิโดดออกจากกัน เต้าหยองบอกพยาบาลปลาเมซีบ่แซ่บพะนะ เดินทางปลอดภัยนะคะจ้า เริ่มเดินสายแล้วตีแม่ เจซีขับรถดีๆขอบคุณมากค่ะ อีผากนะขี่รถจงกรมอยู่นี่ล่ะ สวัสดีจ้าแชร์แล้วนะจ้าขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณแฟนที่หนุนเกลือ ปลาโดดมีบ่เมียมีจ้า เอออะ เฮ็ดไปจี มาแรงฝากกันเด้อฝากมาแรงออนไลน์เด้อมาแรงเด้อรับ รับโอนนะคะรับค่ะรับมาแรงออนไลน์อยู่นะคะเย็นนี้ปลาช่อนแดดเดียวโลเท่าไหร่คะ ต้องถามในแชทนะคะ ไปใส่นอกจากไปส่งปลาแดดเดียวค่ะเว้นปลาแดดเดียวหรอครับปลาสามแดด ถ้าแดดเดียวมันจะเป็นเปียกๆนะคะมันจะไม่ ถ้าถึงผู้บริโภคแล้วมันจะมีกลิ่นเราก็ต้องตากให้แห้งก่อนนะคะปลาแห้งค่ะ เจซี่ตาหาขอบคุณค่ะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าคนนะคะ เอาสุกินว่าที่บนมันก้อยขับปุ่นบน
บ่เด้อ
เสียบบ่
เสียบอยู่
กูสร้างว่าถือมันที่หนึ่งกันเนาะ ไพวัน สวัสดีค่ะเกซีสวัสดีค่ะ เจอกันหมอแรงเดินทางปลอดภัยโอเคจ้า งัวเจซีหายยังคะหายแล้วค่ะ เมซี่ยังขายของอยู่คือเก่าบ่จ้า วันนี้หยุดค่ะ ข่อยเหงาบ่ได้ยินเจ้า อิหยัง แค่ปากเป็นเนาะ เจซี่จะไปใส่เจซี่ไปส่งปลาจ้า สวัสดีค่ะ <coughs> ลุงนภาภูบัวใบนะคะ เอ้าคือว่ามีดาวเหรอคือว่ามีดาววะ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะพี่น้องแล้วส่งของก่อนเลยค่ะบ๊ายบายเรามาแรงอะไรไหม